Pirlo. Towering header! And again! Mindsets are affected a lot more. Winning belief one way and that.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้เราจะมาอยู่ในรายการรีวิวเพชรหรือตมอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวแบ็กซ้ายอินเตอร์นะครับ นั่นก็คือ Carlos Augusto นะครับผม แบ็กซ้ายวิงแบ็กนะครับ เจ้าตัวเล่นให้ทีมชาติบราซิลนะสัญชาติบราซิลนะทุกคนเล่นให้สโมสรอินเตอร์นะครับผม ร่างนี้สูง 184เซนติเมตรอายุ 24 นะ ถือว่าอายุน้อยนะเนี่ย ถนัดเท้าซ้ายนะทุกคนมาในสไตล์ Active Fullback นะทุกคนแบ็กสายเติมนะสามารถเล่นปีกต่ำด้านซ้ายได้ด้วยนะทุกคน เอาว่าก่อน boost นะครับอยู่ที่ 93 boost แล้ว 97 ขึ้นไปทั้ง 4 เลยนะอันนี้ไม่มี boost เขียวนะครับผม มาเรามาดูค่าพลังเกมรับเลยดีกว่า พวก ball control ก็ดีอยู่นะ 77 dribbling 82 นะข้ามมาส่งบอลสั้น 73 บอลยาว 82 โยนบอลพอได้นะจบสกอร์ 74 อันนี้ไม่ต้องพูดถึงหรอกมันไม่ค่อยได้ไปเติมยิงขนาดนั้น ค่าพลังเกมรับก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับ 78 81 80 76 นะ speed 91 ก็ถือว่าเร็วในส่วนหนึ่งนะครับ speed ต้น 85 นะครับ Kicking Power 78 jump 80 นะครับ แข็งแกร่ง 83 balance 73 stamina เยอะมากวิ่งได้ทั้งเกมนะครับ อันนี้เล่นเท้า 2 เท้าได้ medium นั้นก็ขาตายข้างหนึ่งนะ ส่วนใหญ่แบ็กซ้ายนะ ก็จะประมาณนี้นะ skill ก็เตนี่เลยครับผม มี heading นะ pinpoint crossing มี skill เปิดด้วยนะทุกคน skill มาน้อยมากนะครับ มี 1 2 3 4 5 6 เองนะ ถือว่าน้อยนะ ไม่มี man marking ด้วยนะ จะทำให้เขาหลุดตำแหน่งบ่อย ไม่ได้ประกบตัวอะไรอย่างนี้นะ ก็ทำให้เขาแบบว่า ผมรู้สึกว่าไม่ครบเครื่องเท่าไหร่นะ ถ้าจะเอาไปเล่นจริงเดี๋ยวเราลองไปดูไฮไลท์กันดีกว่าครับว่าสำหรับ Carlos Augusto เนี่ยจะโหดขนาดไหน ไปดูเลยครับผม มาเริ่มรีวิว Carlos Augusto ครับมาจังหวะแรกก็ดักได้นะครับ ดักบอลได้จากกับเกมที่เขาจะสวนกลับนะครับนี่ก็ชิ่งกับเพื่อนได้สบายๆนะวางบอลโอเคเลยนะครับ ไม่ได้แย่นะครับสำหรับ Carlos Augusto ตัวนี้นะ ส่วนตัวผมว่าเขาเข้าบอลได้ดีนะ แต่เสียอย่างเดียวเขาชอบหลุดตำแหน่งนะครับ ก็คือเขาไม่มี man marking ที่จะประกบตัวหรือว่าอะไรนะ ก็ทำให้เขาแบบหลุดตำแหน่งไม่ประกบตัวเวลาโดนชาร์จมาที่เสาสองอะไรเงี้ย ก็จะแบบโดนปาดหน้าแล้วก็เข้าไปยิงง่ายๆนะเนี่ยเติมเกมรุกเสริมเกมรับถือว่าดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ถ้าเทียบกับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นแบ็กซ้ายอินเตอร์ผมว่าตัวนั้นดีกว่านะสำหรับดิมาโก้นะ เนี่ยครับผมก็มีจ่ายบอลมาให้เพื่อนง่ายๆ มีเนี่ยรอดักเพื่อนปั๊บแล้วก็จ่ายเนี่ยจ่ายบอลก็มีติดบ้างนะ <laughs> แบบ เนี่ยมีเพื่อนเข้าพลาดมาเดี๋ยวดู มันก็แบบ ตัวมันงงๆอ่ะทุกคนแบบว่ามันยังมีเหวอๆ AI ยังเออๆอยู่บางทีนะเนี่ยมีเข้าพลาดบ้างนะเนี่ยไม่มี man marking นะแต่แบบอย่างน้อยก็วิ่งมาดักบอลนะมีเหวออีกเสียบอลไปงงๆอ่ะ <laughs> ก็คือใครได้ตัวนี้ไปผมว่าก็น่าจะมีความรู้สึกเหมือนผมนะก็คือไม่อยากได้นะก็คือมีตัวอื่นที่ดีกว่าเยอะเลย แต่การชิงบอลการชิงอะไรกับเพื่อนนี่ดีนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ คาร์ลอสตัวนี้นะเขาเรียกชื่อเหมือนตำนานเลย ออกัสโตโหเปิดมาโค้งๆให้เพื่อนได้โขกลูกนี้ไม่ถึงนะการเติมเกมไปเปิดนี่ผมว่าก็พอใช้ได้นะสำหรับตัวนี้นะแต่ว่าเปิดบอลแม่นขนาดนั้นไหมว่าผมว่าก็ไม่ได้เท่าไหร่นะ แต่เปิดมาก็พอได้แล้วอยู่นะเอ้ยพอได้ลุ้นไม่ใช่พอได้แล้ว <laughs> คือได้เปิดมันอยู่นะผมมีการจ่ายบอลที่โอเคนะไม่ได้แย่สำหรับตัวนี้นะวิ่งได้ทั้งเกมนะครับ stamina เขาเยอะนะตัวนี้นะ เห็นปะมันไม่มี man marking นะเห็นปะมันจะไม่ได้วิ่งประกบตัวนะมันก็จะเสียตรงนี้แหละทุกคนจะโดนโยนไปโยนมาอย่างนี้แหละ ปั๊บครับดูวัดกับกองหลังเขากองหลังเขายังเร็วกว่าแต่เราก็แบบได้เหลี่ยมเข้าในพลิก จ่ายมาพลาดอีก จังหวะนี้เพื่อนช่วยไว้ได้นะมีการเตะมุมนะเอาขึ้นมาเตะมุมได้นะตัวนี้มี pinpoint ด้วยนะเปิดมาก็ไม่ดีเท่าไหร่นะทุกคนไม่ได้แบบว่าพอได้ลุ้นนะแต่บอกเลยพอเนี่ยเห็นป้ามันไม่มีตัวประกบตัวนะมันจะโดนเสาสองบ่อยมากนะสำหรับคาร์ลอสนะเตะมุมเนี่ยก็พอได้ลุ้นอยู่นะ แต่แบบเตะบ่อยๆก็บอกพอได้แล้วนะมีตัวอื่นเตะได้ดีกว่า แต่ถ้าใครเป็นแบบ full inter จริงๆผมว่าก็พอใช้ได้นะตัวนี้เอามาเล่นได้นะครับไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะสำหรับคาร์ลอสตัวนี้นะ เนี่ยเติมขึ้นมายิงก็พอได้แล้วอยู่นะลูกนี้นะ มีเติมขึ้นมายิงบ้างเสาสองเสาสองหลอดม่วงหลอดม่วงกับเขาบ้างนี่จังหวะยิงนะ ตุ้มไปเด็กเก็บบอลบอกเหนื่อยกูอีกแล้ว เพื่อนมงมาให้ครับคาร์ลอสจ่ายลอดขามาแต่ลูกนี้ฉลับมาถึงเขาโซนส่วนเพื่อนโขกไปให้คาร์ลอสว่าไงลูกนี้เตะเข้ามาตรงกลางได้ถือว่าโอเคอยู่ไม่ได้แย่ถือว่าเตะตรงอยู่บางตัวเตะไม่ตรงนะเพราะว่าเจ้าตัวไม่ได้ถนัดแบบว่าทั้งสองเท้าขนาดนั้นนะมีจ่ายไหลเข้ามาตรงกลางบ้างนะมีรอดักเพื่อนจังหวะที่2จังหวะที่3พอโอเค ไปครับจ่ายออกมาด้านข้างก็โอเคนะหันหลังจ่ายก็ยังถือว่าตรงดีอยู่มีเข้าประทับปั๊มมาได้ไหมเพื่อนวิ่งตามไม่ทันเปิดมาอุ้ยต้องตามมาโมงนะลูกนี้ถ้าไม่งั้นก็โดนอีก จังหวะนี้เข้าพวดมานี่ดีนะขาหลังยังช่วยไว้ได้นะ มีความสามารถพิเศษคือขาหลังไงเห็นปะมันไม่ประกบตัวนะ AI ตอนแรก AI มันวิ่งไปเองเลยนะผมค่อยมาแบบให้มันวิ่งไล่นะเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้เขาจ่ายนี่คือผมหลุดเป็นแผงเลยนะเนี่ยมีลูกโขกลูกอะไรเคลียร์อย่างนี้ถือว่าโอเคนะ ไปแล้วจ้าดูตัวนี้โยหลุดเป็นว่าเล่นนะทุกคน มันไม่มีแบบ man marking อ่ะผมไม่ค่อยชอบแบ็คที่มี man marking ไม่มี man marking นะมันรู้สึกแบบยังไงไม่รู้อ่ะ ผมเกมรับผมไม่เก่งด้วยแหละ เนี่ยครับมีเสริมมาเปิดโค้งๆมา พอได้แล้วอยู่นะสำหรับลูกนี้ จังหวะนี้ก็เติมขึ้นมาอีกจะจ่ายเข้าตรงกลางให้ได้เลยจ่ายเข้ามาครับผมเดยอง โอเคตรงนี้เพื่อนเขาแทงมาครับโดนดักไว้ได้นะดักบอลดีนะส่วนตัวผมรู้สึกว่าดักบอลดีแต่เสียอย่างเดียวมันเนี่ยคือเขาเข้าหลุดเข้ามาโหม่งได้ตลอดเลยคือมันแบบว่า มันไม่ได้ประกบตัวที่จะแบบว่า ทำให้กองหน้าฝั่งตรงข้ามเล่นยากอะปีกฝั่งขวานี่คือเล่นง่ายสบายเลย ดูหลุดมาอีกแล้วมึงปล่อยเลยอ่ะ AI คือปล่อยแล้วอ่ะ คือโดนบ่อยมากนะสำหรับ
All come down to
คาร์ลอส ออกัสโตตัวนี้นะเนี่ยหลุดอีกแล้ว ถ้าโดนแทงนี่เป็นหลุดนะแต่มีความเร็วมาเปิดนะ โค้งโค้งมาโดนดักไปอีกแล้ว เหมือนเดิมเลยเปิดไม่มีโค้งอะไรเลย แทงยาวๆอย่างนี้โอเคอยู่สำหรับคาร์ลอสนะเนี่ยแทงสวน 1-2 ไปกับพืชกับแบ็คไอปีกกับแบ็ค แบบ 1-2 1-2 กันโอเคอยู่
It's a decent chance
เนี่ยเพื่อนเข้าพลาดครับปูยูเข้าพลาดคาร์ลอสวิ่งมาช่วยทีมไม่ได้ครับแล้วก็จ่ายมา ลูกนี้ จังหวะนี้เขาจะ 1-2 นะคาร์ลอสก็ไปจิ้มมาได้แล้วก็จ่ายให้เพื่อนครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ Carlos Augusto ใครเปิดได้ลองคอมเมนต์มาดูหน่อยนะว่าเล่นเข้ามือขนาดไหนส่วนตัวผมเฉยๆนะอยู่ในค่อนข้างเฉยๆแหละเสียดายทองด้วยซ้ำที่เปิดได้นะ โขกลูกนี้มีลูกเปิดลูกโขกเข้าลูกเดียวเนี่ยประมาณนี้เลยครับทุกคน แต่ไปดูครับว่าตัดเกรดว่าผมจะให้ Carlos Augusto ตัวนี้ขนาดไหนครับผมไปดูกันครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับ Carlos Augusto ตัวนี้ทุกคนผมรู้สึกว่ามันก็พอได้ดักบอลดีนะแต่แบบประกบตัวนี่ผมว่าเป็นจุดเสียของเขาเลยเขาไม่ค่อยประกบตัวนะทำให้เขาอ่ะโดนกองหน้าฝั่งตรงข้ามหรือว่าปีกฝั่งตรงข้ามอ่ะฉีกจากตัวเขามาแล้วทำให้แบบมีโอกาสที่จะทำประตูได้นะ ถ้าแนะนำจริงๆนะใครที่ไม่ได้ full inter จริงๆผมว่าหาแบ็กซ้ายตัวใหม่ได้ดีกว่าเพราะว่าตัวนี้มันเพิ่ม skill ไม่ได้นะถ้าเป็นแบ็กแบบว่าถ้ามันเป็นร่างธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยที่มันเพิ่ม skill ได้มันจะดีแต่อันนี้มัน Player of the Week มันเพิ่ม skill ไม่ได้นะ ตัดเกรดผมให้ 6.5 เพชรหรือตมผมให้ค่อนข้างที่จะตมเลยนะคือแบ็กซ้ายตัวอื่นมันดีกว่านี้พูดตรงๆถ้าจะเอามาเปิดอย่างเงี้ย เอามาเล่นปีกต่ำตรงนี้ใช่ไหมคือมีตัวอื่นที่ดีกว่านี้แต่ถ้าใคร full inter จริงๆนะครับไม่มีแบ็กจริงๆนะก็ตัวนี้ก็ได้นะแต่ถ้าถามว่า ถ้าไม่มีเขาแล้วมีใครทดแทนเขาได้บ้างนะก็จะมี ตัวนี้ปะของอินเตอร์นี่ครับตัวนี้ ดิมาโก้ตัวนี้ดีกว่านะทุกคนถ้าจริงๆเอามาใช้ดีกว่านะดิมาโก้นะแนะนำกว่านะสำหรับใครที่แบบว่าจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักผมไม่แนะนำเลยนะก็คือถ้าจะเอามาเล่นเป็นแบบว่าให้ดิมาโก้มายืนสูงประมาณตรงเนี้ย เนี่ยให้ดิมาโก้มายืนประมาณตรงเนี้ยได้แล้วก็ให้เขามายืนตรงนี้พอได้นะทุกคนก็พอจะช่วยเกมรับกันได้แต่ถ้าเขายืนเดี่ยวๆผมว่ามันจะเสียโอกาสจังหวะที่แบบโดนสมมติว่าปีกฝั่งเนี้ยอันนี้เป็นตัวของปีกฝั่งตรงข้ามวิ่งมาแล้วปาดกลับมาตรงเนี้ย เพื่อจุดนัดพบแล้วก็ยิงเข้าไปประตูตรงเนี้ยเขาจะไม่ค่อยวิ่งตามตัวประกบนะมันจะเสียตำแหน่งแล้วทำให้แบบว่าเราเสียประตูได้ง่ายนะสำหรับใครที่แบบไปเล่นตัวเนี้ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับสำหรับผมที่ให้ข้อมูลประมาณนี้นะเพราะว่าผมเล่นแล้วผมสัมผัสจริงมันรู้สึก คือลูกดักบอลอ่ะเขาดีนะเว้ยตรงกลางตรงอะไรโมงอะไรโอเคเลยแต่เสียอย่างเดียวคือเขาไม่ประกบตัวให้เราคือกองหลังข้อดีอย่างหนึ่งคือต้องมีการประกบตัวนะเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องหลุด ตัวที่เราประกบอย่างนั้นมันต้องมีตัว marking 2 ต่อ 2อ่ะก็คือ1 ต่อ 1อ่ะกองหน้าเขากับกองหลังเรา1ตัวอะไรประมาณนี้นะสำหรับส่วนตัวนะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะทุกคนถ้าใครเอาไปใช้ก็ ใช้ได้อะสำหรับ full inter นะ แต่ถ้ามันใช้ทีมหลักอย่างเงี้ยผมว่าแนะนำตัวอื่นครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับการแนะนำตัวนะครับสำหรับ Carlos Augusto ใครที่เปิดได้ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ว่าเล่นโหดเข้ามือหรือเปล่าส่วนตัวผมก็เฉยๆนะอยู่ค่อนข้างที่จะมาเป็นเกลือด้วยซ้ำนะสำหรับตัวนี้เป็นตมเลยแหละ ก็ประมาณนี้นะใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะมีสมัครสมาชิกแล้วทุกคนก็อย่าลืมนะครับ เตรียมตังค์มันไว้ให้ดีนะครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกผมเดือนต่อเดือนจะได้1-1กับผมลงคลิปในช่อง ใครที่ชนะผมผมก็จะทำโทษตัวเองนะครับผม ใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามนะครับ ใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ใครยังไม่กดแชร์ฝากกดแชร์ด้วย ตอนนี้ผู้ติดตามเราจะถึง 2,000 subscribe แล้วทุกคน ช่วยกดติดตามหน่อยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ